วันนี้มาเดบิวต์
เดบิวต์
ล้อเล่นล้อเล่น เออก็มาฮัลโหลซุปตาค่ะกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆค่ะผม
เออไม่ได้เจอกันมานานเนาะสามีชั่วคืน
โอ้ยไม่ได้เจอกันมานานเหมือนกันค่ะก็ปิดกล้องไปเนาะ
สวัสดีครับ มีฟิลเตอร์ไหมฮะ ไม่มีฟิลเตอร์ไม่ให้ถ่ายนะฮะ บอกกับทุกคนให้รู้ไว้ว่า การที่จะมาถ่ายผมถ่ายรูปกับผมควรมีฟิลเตอร์นะฮะ ไม่มีฟิลเตอร์ผมไม่ถ่ายให้นะไม่ได้ยิงนะครับ ไม่รอดครับผม
คนสวย วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาถ่ายรายการ
เออฮัลโหลซุปตาเนาะ
ฮัลโหลซุปตาค่ะ
แล้วเราแบลทำไมอะ
ไม่
เราแบล
รายการอะไรวะเรื่องรักเรื่องรัก
ค่ะเรามาอัดรายการ Hello ซุปตา
มาเจอกันอีกครั้งหลังจากที่ปิดกล้องกันไปแล้ว
ใช่ใช่ ในซีนเราก็จะเจอเขาอยู่เหมือนกันนะ ก็บ่อยประมาณหนึ่งเลย แต่นี่ไม่ได้เจอนานแล้วเนาะเป็นยังไงบ้างคะคุณวันนี้พร้อมไหมเออ
ยิ้มให้คนทั้งโลก ร้องไห้กับตัวเอง ข้างนอกดูเหมือนเก่งโปรดเห็นข้างใน หนึ่งใจที่เจ็บ ต้องเก็บอาการใครจะรู้บ้างไหม เห็นหัวใจกันบ้าง
วันนี้อะไรนะยูโร
วันนี้วันศุกร์
เฮ้ยเฮ้ยวันศุกร์ก็เป็นละคร on นะดิ
เอ้าจริงไหมเนี่ยละคร on เหรอ
ตอนแรกวันนี้เลย
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็เรื่องสามีชั่วคืนไง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย2ทุ่มครึ่งนะครับผมทางช่อง 7HD สามีชั่วคืนจะเป็นยังไงบ้าง spoil นิด
spoil ก็มาตอนแรกก็น่าติดตามเลยค่ะยังไงก็ไปดูกันนะคะคืนนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ
ครับสนุกแน่นอนครับฮามากมากๆ สนุกมากๆดราม่าแน่นๆนะจ๊ะฝากด้วยครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
กอดใจฉันที เท่านี้ก็พอ